สวัสดีหนูจ๋าห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าไร หนูเป็นเด็กดีอ้วนพีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญนะคะ ครูขวัญมีนิทานเสริมประสบการณ์มาให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ เอ๊ะครูขวัญจะเล่าเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังดีนะ เอาเรื่องอะไรดีเอ่ย เรื่องมดกับตั๊กแตนดีไหมคะ ค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว เด็กๆ เราไปฟังกันได้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาฟังนิทานอีสปกันบ้างนะคะ เรื่องมดกับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ขณะที่มดและสัตว์อื่นๆกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง ตั๊กแตนจอมเกียจคร้านก็เอาแต่เล่นดนตรีและร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ตั๊กแตนเห็นฝูงมดขนอาหารเดินผ่านมา ก็ชวนให้มาร้องเพลงด้วยกัน
นี่พวกมด เจ้าอยากมาร้องเพลงกับข้าไหม
แต่มดบอกว่า
พวกเราร้องเพลงกับเจ้าไม่ได้หรอก เพราะต้องขนอาหารมาเก็บไว้กินในฤดูหนาว
ฮ่าฮ่าฮ่าฤดูหนาวยังอีกตั้งนาน นี่มันฤดูร้อน กว่าจะถึงฤดูหนาว ข้าว่าพวกเจ้ามาร้องรำทำเพลงกับข้าดีกว่า
ตั๊กแตนจึงร้องเพลงต่อไป โดยไม่สนใจพวกมดอีก เมื่อถึงฤดูหนาว มดและสัตว์อื่นๆ ก็ได้กินอาหารที่เก็บสำรองไว้ตั้งแต่ฤดูร้อน ขณะที่ตั๊กแตนไม่มีอาหารกินเลยแม้แต่นิดเดียว จึงต้องอดทนทรมานด้วยความหิว พวกมดสงสารตั๊กแตนจึงแบ่งอาหารให้และบอกตั๊กแตนว่า
ถ้าไม่ขยันก็จะไม่มีอาหารกินเช่นนี้
ตั๊กแตนจึงตั้งใจว่าฤดูร้อนปีหน้าจะขยันทำงานไม่เกียจคร้านอีกแล้ว
อ่าเป็นไงคะเด็กๆ นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนนะคะอ่าวันนี้ สนุกไหมคะแต่วันนี้ครูขวัญมีศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆ ฝึกกับคุณครูขวัญด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้ Summer season ฤดูร้อน Rainy season ฤดูฝน Winter season ฤดู หนาว
สาม สอง หนึ่ง
เด็กคะแล้วอย่าลืมไปฝึกท่องกันนะคะเด็กๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้นะคะโอ้ยลืมค่ะลืมค่ะอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญต้องไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย